สวัสดีครับเฮียฉายพาส่องวันนี้ พามาส่อง บ่อตกปลาครับบ่อตายายครับ
ลูกใคร
ไปแล้ว
ไปเลย
ไอ้
วันนี้มีแข่งตกปลากันนะครับ เฮียฉายจะพาดูครับคนตกปลา ดูสมาชิกครับ เยอะเหมือนกัน ครับ เขาแข่ง
ว่าไปบอกลูกเขาโดดน้ำด้วยเจ้าอ่ะ
เออลูกใต้น้ำได้
เออ
น้องนิวสวัสดีครับน้องนิว น้องนิวไอ้นี้ไอ้ แอปเปิลลงอยู่ในในในเราปรับเอาแอปเปิลมา
ไปไหมลูกอยู่นำรถพลุงเด้อที่เขียวแล้วฮะ
ในเรา มาเลย
ไปรถผู้เจ้าไปพุ่น
โยได้กี่ตัวแล้วโย
ยังครับเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาครับ
กำลังผูกเบ็ด
สายชิวโยนะครับ ครับ ยังเริ่มครับ
อาหารไปจ้าอาหารสดเหรอ
ดับ
ว่าไงครับพี่เนตรสวัสดีครับ
เพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาเหมือนกันครับพี่เนตรเขาเพิ่งมานะครับ
เพิ่งมา
เพิ่งมาครับ นี่ตัวเล็กครับให้ เขาประจำนะครับอันนี้เขา สายชิวครับพานเบ็ด นะครับเราเดินดู สายชิวทางโน้นสมาชิกไปเรื่อยๆนะครับ ว่า
เขาแข่งกันแล้วนี่ หมดเวลาแล้ว
อืม โอ้แล้วแข่ง ถึงกี่โมงหรือว่าหรือว่า
เที่ยงครับเที่ยง
เที่ยงใช่ไหม
ครับ
เที่ยงเอาเที่ยงตัดสิน
ครับ
อ๋อ สายชิวดูยังเงียบๆกันอยู่นะครับยังยังไม่มีใครได้ปลาครับ ส่วนมากผมว่ามันจะเย็นๆนะถึงปลาถึงจะกินจะหิวนะ ยังใช่ไหมพี่ได้ได้ยัง
ได้แล้วสองตัว
โอ้ได้สองตัวแล้วครับพี่สายชิว โอ้โหสุดยอดครับนี่ไงครับนี่ไงครับครับครับ ชิวครับเรื่อยๆนะครับ
ทางนู้นเขาน่าจะได้ตัวใหญ่อยู่
แล้วครับ เดี๋ยวไปดูครับพี่เขาว่าทางนู้นได้ตัวใหญ่นะครับ ไงพี่ได้ได้มั้งยังครับ
ยังเลยครับผม
อ๋อครับผมครับ นี่ครับ ชิวกันไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆพันเบ็ดเขาจะอย่างเงี้ยใจเย็นๆ แต่ผม <laughs> ใจไม่เย็นครับผมเลยไม่ชอบไม่ชอบตก อันนี้เราใช้เวลาว่างแบบชิวๆมาตก ครับคือแบบใจเย็นๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบ คล้ายๆแบบว่ามาพักผ่อนอะไรเงี้ย พักผ่อนนั่งชิลอะไรเงี้ยแค่นั้นนะ ได้กี่ตัวแล้วน้อง
ได้ สามตัวแล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย สายชิวของเรานะครับมานั่งชิวๆกัน พี่คนนี้กำลังปั้นเหยื่อนะครับ
อุ้ย <laughs> ได้เลย
เป็นไงพี่ได้กี่ตัวแล้ว
ไม่กินเลยครับเงียบกริบเลย
อ๋อยังยังโอ้เงียบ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 
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับสายชิวของเรานะครับชิว
เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินนะ
ๆครับครับครับใจเย็นครับผม เป็นไงพี่
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ครับได้กี่ตัวแล้วครับ
ยังเลยค่ะ
โอ
<laughs> มายังไม่กินเลย
้ ครับครับเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวชั่วโมงสุดท้ายน่าจะได้
อืม
เอาสามโลพอวันเนี้ย
<laughs> มาคนเดียวเหรอครับวันนี้
คนเดียวค่ะ
เออสุดยอด
มากับน้องๆแหละตรงนั้นมันเต็ม
อ๋อครับเลยแยกมานี่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เอานมมาใส่แล้วนะ
โอ้สุดยอดครับ เป็นไงบ้างครับได้ได้มั่งยังครับ
ก็มี
ยังครับ
กินบ้างนิดหน่อยแต่
อ๋อครับ
บัดหลุดบัดหลุด
ครับครับ โอ้สายชิวของเรานะครับ
ครับผม
ครับ
นั่งจนตัวดำหมดแล้วครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับสายชิวของเรานะครับ ชิวเรื่อยๆนะครับ
แจ๋ว
เจ้า
เจ้า เฮียซองนะครับ <laughs> เจ้าไงพี่ได้มั่งยัง
ไม่กินเ
ยังเลยครับยังไม่กินเลย
อ๋อ
ลย
ครับวันนี้
โอเคโอเค ยังไม่กินใช่ไหมเราก็กินอะไรอะไรไปก่อน
นี่เงียบมาก
ต้องรอไปต้องรอต่อไปครับ
วันนี้เงียบเงียบเงียบ
เงียบครับวันนี้เงียบครับ
ครับครับครับ แจ๋ว นี่สายชิวนะครับ อาทิตย์อาทิตย์นั้นก็มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
อ๋อจำได้ครับที่นั้น
อาทิตย์นี้เงียบกริบเลยพี่
คลิปใช่ไหมครับ
นี่ไงไงไง
เอา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตัวสามโลขึ้นแล้ว
เอาดู ดูดูช็อตเด็ดครับ ดูช็อตเด็ดครับดูช็อตเด็ด หลุดไหมครับ อ๋อหลุดเสียดายครับโอ้ยเกือบช็อตเด็ดเกือบ ปลายังไม่กินนะครับนี่โอ้โหมี โอ้โหดูครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้สายชิวครับสุดยอดเลยครับ
คุณสวย
ครับ ออกสื่อครับวันนี้ออก YouTube นะครับ
ครับ
ถ้าอยากดูตัวเองก็ติดตามได้ที่
ไม่ดูแล้วตกใจ
ช่อง เฮียฉายพาส่องนะครับ
ครับ
ครับนี่สายชิวครับเขามา เหมือนมาพักผ่อนอะไรครับ
ตกใจเห็นหน้าตัวเองแล้วตกใจ
อ๋อไม่เป็นไรนะครับบางทีแบบ เราไปก็อาจจะไป เห็นทางไกลๆอะไรเงี้ยเห็นเราอีกอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ไอ้วัดไม่กินข้าวเหรอ เป็นลมแล้วเว้ย
สายชิวมากินส้มตำกันนะ
อาจารย์
ไอ้วัดรอกินทีเดียว
สุดยอดเลยครับกุกนี้ครับมาพักผ่อนมาชิลครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
พานกบ้าน
ครับ
โจอร่อยไหม พี่จ้อปลากลับบ้านกิโลวันเนี้ย
เสียหลาย
ขนม ฮะ
<laughs>
พี่จ้อเอาปลากลับบ้านกิโลวันเนี้ย
โอ้ตายแค่สองตัว
สิบโลพอ
เรื่อยๆครับมาชิวๆครับไม่ซีเรียสครับ โอ้นี่ครับมีเคล็ดลับครับจุ่มน้ำยานิดนึงให้มันหอมนิดนึงปลาจะได้ชวน มากินเหยื่อของเรานะครับ สุดยอดครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับ โอ้ยโทษที นี่น้องคนนี้สายชิวตัวจริงอาทิตย์นั้นก็มา นี่ครับไปแล้วครับเตรียมวัดแล้วครับ เตรียมวัดแล้วครับ ฟุบไปแล้วบุ้มโอ้โหนั่น นะครับ
มันกินไหมพี่ ไม่กินเหรอ น้ำแดงๆกันนะ
โอ้โหจะว่าแต่น้ำแดงๆในปลาในคลองยังหาตัวไม่เจอเลย
<laughs>
เงียบครับเงียบ
โอ้ครับครับ
ยังไม่ถึงเวลากินมันยังไม่ถึงเวลากิน
โอ้ครับครับ
เวลากินมันจะกินพรวดครับ
อืม
เนี่ยผมจะเอาสามโลขึ้นนะมาถ่ายผมด้วยนะ
ได้ได้ได้คือแบบว่า ไอ้พวกเรานี่ถ้าใครได้ก็กรี๊ดแรงๆเลยเดี๋ยวผม มาเลยครับได้เลยพวกเรา
ผมลองวิ่งเลย
ครับ ขอบคุณทุกคนครับสายชิวครับ
ครับผม
ครับ ครับ นั่งก่อนนะครับใจเย็น
เจ้าขึ้นมาเป็นเหยื่อกันเลยเหรอ
ๆครับ